เอ้าผู้ใดโทรมาอีกล่ะ ฮัลโหล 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 Who is it? คุยวิด ฮะ คุยวิด คือบ่มีหมู่ซื้อคุยวิดจักเที่ย โทรมาหยังเพิ่นโทรมาผิดเบอร์บ่ ฮัลโหล ข่อยฟังเจ้าบ่ฮู้เรื่องเจ้าว่าภาษาลาวได้บ่นี่ ว่าบ่ได้ ว่าบ่ได้โทรมาหาสแต็กติ Can you speak English? English ก็ว่าบ่ได้ เอา โทรมาเฮ็ดหยัง ฮู้จักเบอร์ข่อยได้จังไดนี่ ว่าข่อยฟังเจ้าบ่ฮู้เรื่องเด้นี่เจ้าว่าภาษาหยัง เอาว่าภาษาคุยบิด เอาเพิ่นว่าอีกล่ะ เจ้าอยู่ไสนี่ เจ้ามาจากไส เจ้าอยู่ออสเตรเลีย เอาเจ้ามาเฮ็ดหยังออสเตรเลีย มาเฮ็ดหยัง เจ้ามาจากทางไหน มาจากอู่ฮั่น เอาอู่ฮั่นแถวใดอีกเนาะบัดทีนี้ อู่ฮั่นแถวไหน ประเทศจีน ประเทศจีน เอามาหาสแต็กติ บ่ได้อัญเชิญ เป็นบ้าบ่เว้ากันก็บ่ฮู้เรื่องเจ้าว่าภาษาหยังนี่ ว่าภาษาอังกฤษก็ได้ว่าภาษาหยังบ่ฮู้เจ้าว่าภาษาต่างดาวข่อยฟังบ่ฮู้เรื่อง ว่าภาษาอังกฤษไหน Can you speak English? Where you from? Where are you from? I think you call wrong number. Are you crazy? You in Australia, Montana. Why you come in Montana? I not invite you. เป็นบ้า ข่อยฟังเจ้าบ่ฮู้เรื่องนี่ โทรมาหาสแต็กติ นี่หยัง ฮัลโหล ผู้ใดโทรมาหายายผู้ฮู้คุยวิดคุยวิดว่าซั่น บ่ได้อัญเชิญฮู้ฮอดเบอร์ หาเด็กดักมึงเอ้ย อันอยู่อันออสเตรเลียเมลเบิร์นแล้วว่าซั่นว่า มาหาสแต็กติบ่ได้อัญเชิญอย่ามาหาข่อยเด้อเฮียนข่อยบ่มีหยังให้เจ้ากินมีแต่ปลาแดกปลาจอมเจ้ากินเป็นอยู่บ่ เจ้าเป็นคนจีนบ่ ป้า เจ้าได้เสียค่าเครื่องบินมานี่จะมานี่ ห่วย บ่ได้เสียเอ้า เจ้าคือจีกองแท้ พันเวลาข่อยไปเที่ยวเมืองไทยแล้วข่อยเสียตั้งแพงเจ้ามาจากประเทศจีนมาฮอดมันทนาเศร้าบ้านข่อยเจ้ามาเสียค่าเครื่องบินอีก ป้าเจ้าคือขี้กองแท้ เว้ย เป็นบ้า ไปจ่ายเขา ขี้กองแท้ เว้ากับข่อยกับบ่ฮู้เรื่องเจ้าฮู้เรื่องข่อยบ่นี่ข่อยขี้ข่อยเว้ามานี่ข่อยกับบ่ฮู้เรื่องเจ้าคือกันเจ้าเว้าภาษาหยังภาษาจีนติโอ้ยข่อยเว้าภาษาจีนบ่เป็นบ่เป็นแต่เซมากูเตะห่วยกระเป๋ามาทางไหนก็ไปทางนั้นมาจากอูฮันก็ไปอูฮันติล่ะสิมาจากทางนี้เอ้ยมาเฮียนกูบ่มีหยังมึงกินเด้อมีแต่ปลาแดกเออโทรมาเฮียนกูอันนี้แหม่มันก็สิบ่ใกล้เฮียนกูหรอกบ่ป่านนี้แม่บัดที่นี่ฮัลโหลฮัลโหลมึงฟังกูหูเรื่องบ่นี่กูบ่ต้อนรับมึงเด้นี่ฮัลโหลเอามึงคือเงียบไปไปทำไมมึงสิมาหาตายอย่างบ้านกูนี่บ่ต้อนรับมีแต่ปลาแดกมึงกินเป็นว่าปลาแดกน่ะเอากินบ่เป็นกินบ่เป็นมึงหาแสแตกติเอาผัดว่าอีกละอ้าวฮัลโหลมึงว่าภาษาอย่างกูฟังหูเรียงชุชะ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 เสียงดังมึงก็บอกค่อยๆนี่เห็นมานี่หูกูสิไหมมึงเอาคำหัวคำหูกูละเห็นมานี่มึงเป็นโรคอย่างบ่มีมารยาทเนาะโอ้ยตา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 ยเว้ากับบ่หูเรียงจะว่าภาษาอย่างชุชะชุชะชุชะอยู่กูก็ฟังหูเรียง Can you speak English please? You cannot speak English. Where you come from? Oh, you from China. Why you come to Australia? Holiday. Holiday บ้านพ่อมึงตีบ่ฮักต้อนรับเอาผัดว่าอีกละต้อนรับแน่ว่าซั่นเอาผัดว่าอีกละเอาว่าภาษาลาวหูเรียงอยู่ตัวนี้อ๋อหามเอ้ยมึงไปหัวสายแล้วทุกมือนี่มึงไม่จะคนมึงคือไปหลายที่หลายหม่องแท้ปาดมันว่ามันเป็นฝูงว่าซั่นว่ะห่วยเป็นฝูงวันงัววันควายหาความเอ้ยเอามึงคือบอกกับกูโดนแท้มึงบ่เสียค่าโทรศัพท์มานี่กูนี่สิเปลี่ยนโทรศัพท์มึงโทรมาหาสแตกติเอาโทรมากะฮับตัวเนาะกับมึงโทรมากูกะฮับตัวเนาะกูก็นึกว่าผู้ใดโทรมาควายวิดควายวิดมันแม่เออซื้อหยังบ่ซื้อซื้อควายวิดซื้อมีหลายกระดอกกระแดโอ้ยคนละเงึกบ่หยังพวกเจ้าฟังหูเรียงบ่ชุชะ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 ผู้ใดฟังหูเรียงขนาดคนฟังหูเรียงคนยังออกกับเจ้าหูเรียงอยู่ได้นี่เห็นว่าเขาเป็นบ้าเขาก็หูเรียงอยู่ได้นี่เบ้ยเจ้าไปจากประเทศแล้วบอกมาไปอิตาลีปาดขึ้นไปหลายประเทศแท้ประเทศอะไรอีกแม่บอกมาอเมริกาปาดนิวซีแลนด์นิวยอร์กต่างประเทศไปมาหมดแล้วปาดไปแม่งหลายแท้คือบอกไปหาพ่อใหญ่คิงจองอุมเนี่ย โอ้ยตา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 ย กะสิมันลบเล้าลบกวนอยู่นี่บ่มีเด้อบ่มีหยังให้กินเด้อกินมาบ้านยายชมพูมีแต่ปลาแดกปลาจอม เอาเพิ่นว่าอีกล่ะข่อยบอกว่าน้ำเจ้าเลยเด้ข่อยเขียนเจ้าหีไปมุดขี้แดงขี้ดินแห้งนี้เด้อเอาอย่าผิดเบียร์เด้ ว้า ห้ามโทรมาอีกนะ โทรมาบอกกอกซิหัวเด้ เออ ขึ้นเครื่องบินไปทั่วประเทศทั่วทิศทั่วแดนไปใส่ก่อน ไปสกล ไปให้ยาสกลญาติพี่น้องข่อยหลายกันเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อ ข่อยจะไปขอดขอนแก่นมาสั่นว่ะไปหาสแต็กที่ขอนแก่นญาติพี่น้องข่อยกระไรอย่าสะตาย มึงมาทางไหนไปทางนั้นเลยเด้อมุดขี้ในแห่งนี้เลยเด้อเขาจะไฟจูดไรมึงได้ ห้ามไปนะขอนแก่นน่ะ เออญาติพี่น้องข่อยหลายคือยังนี่ สกลนครก็ห้ามไป น้ำท่วมเด้ น้ำท่วมหัวปอดมึงตายหมดเด้ เอ้ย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 ว่าญาตับอย่าแทเนาะมึงนี่เนาะ อืม โลกขี้ข้านตัวมึงเนี่ย เห็นบ่ เออไปทั่วทิศทั่วแดนงานการบ่เฮ็ด มึงบ่เฮ็ดงานมึงไม่กินอยู่บ่ กินตับกินปอดคนน่ะเอาผัดไว้มึงเป็นปอบฉันบ่ได้นี่ เอาเป็นปอบตัวนี้ โอ้เป็นตายาเถอะมันบอกกับเพียงว่าก็ปอบตัวนี้มึงว่าภาษาใดภาษาจีน ภาษาจีนประเทศใดน่ะอูฮั่นเอาผัดว่าอีกละเว้ยสุซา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  ฟังมึงหรือยัง กูสิปิดแล้วเด้บ่มากูยิงเด้อย่าว่ากูเสียมารยาทเด้อ กูสิปิดแล้วกูเสียกับแฟนคลับกูกูบอกมึงแล้วได้สาระ จะว่าภาษาอย่างกูสุซาสุซาบอกเสียงดังขามหัวขามตีนกูไปไกลๆเลยมุดขี้ดินแห่งนี้เลยนะมาเฮียนกูไม่ได้เด้มึงมีอย่างมึงเก่งเด้มีแต่ปลาแดกเด้เฮีย มึงเก่งเป็นที่บอกปลาแดกอ่ะ ว้ายหาความเอ้ยไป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  อือ ว้าโทรมา ว้ามันโทรมาผิดเบอร์ บอกเทศมันเลยเบอร์เลยจะเป็นแต่เลย มาจากอูฮั่นว่าสันว่า มันจะไปสกลนครพุ่นเดียวนี่บาทที่นี่ มันจะไปฮอดขอนแก่นบาทที่นี่โอ้ตาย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 ค่าเครื่องบินมันกับบ่เสีย เอ้ยเลือดจะไม่แต่งเลย คอยด่ามันแล้วล่ะอย่าสะพักกันยานเด้อคอยด่ามันแล้วคอยด่ามันแล้ว เออมึงได้คอยด่าเก่งบ่เบ้อ เลือดจะไม่แต่งเลย